ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพวกผมดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม ยิงซอมบี้ อี พี ที่ห้านะครับ เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ หรือว่า เกมยิงซอมบี้ตอนจบนะครับ คือเกมนี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับ คือ อี พี สุดท้ายนะครับ คือ อี พี นี้คือ อี พี จบแล้วนะครับ ตอนจบนะครับ ก็ผมหายไปนานเพราะว่าผมไปฉีดวัคซีนมานะครับ ในวันที่สามสิบเอ็ด นะครับ ที่วันที่วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ผมไปฉีดวัคซีนมานะครับ แล้วก็พักฟื้นดูอาการนะครับ ก็มี เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ก็มีอาการปวดหัวนิดหน่อย แล้วก็ผ่านมาหลายวันก็เจ็บแขน นะครับ ก็เลยพักนานๆนะครับ ก็ก็ก็ขอกราบขอโทษด้วยนะครับ ที่หายไปนานมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมพักหลังจากการฉีดวัคซีนพักผ่อนนะครับ หลังจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราดูนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ โอเคนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ มันก็จะมีหลายโหมดนะครับ โรงพยาบาล ห้อง เปิดห้องนะครับ ว่าโหมดนี้ดีที่สุดนะครับ โหมดทดลองปืน ทดลองยิง นะครับ นี่คือโหมดสะพาน นะครับ โหมดวิ่ง หนีนะครับ ช่วยเหลือคน นะครับ โหมดร้านค้านะครับ ร้านต่างๆนะครับ โหมดเมืองนะครับ สวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ รั้วนะครับ รั้วกั้นไว้นะครับ เราจะเล่นโหมดนี้นะครับ เล่นกันเลยครับ โอเคนี่ก่อนนะครับ นี่คือเกมซอมบี้นะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ คือ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะไม่ไม่มีเกมซอมบี้ อี พี ต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะไม่มีเกมซอมบี้ อี พี ต่อไปแล้วนะครับ นี่คือตอนสุดท้ายนะครับ อี พี สุดท้าย นะครับ ก็ก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ ก็โปรดรับโปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ถ้าผมพูดคำไม่สุภาพ หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขอ ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลยครับ จะเป็นปืน ปืนนี้นะครับ ปืนนี้ดีกว่านะครับ ปืนรองนะครับ ปืนรองจะเป็น เอาธนูดีกว่านะครับ โอเคมาครับ ยิงครับยิง รีโหลดกระสุนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยธนูนะครับ ยิงหัว นี่ครับยิงหัวเลยครับ ธนูนี่อาวุธธนูนี่เป็นอาวุธที่เก่งนะครับ แต่ต้องยิงหัวเท่านั้นนะครับ ถึงจะเก่งนะครับ ยิงหัว ยิงรัวๆนะครับ ปืน เปลี่ยนปืนนะครับ reload reload นะครับ reload เอาอะไรฟันก็ได้นะครับ ไม่ได้ปืนครับปืนนี้ครับปืนเอาปืนลูกซองนะครับ ลูกซองไฟดีกว่านะครับ เอากระสุนนี่ครับ ศูนย์กลางนะครับ มันก็จะมีเสียงรบกวนนะครับ จากภายนอกตอนที่ผมกำลังแคสเกมอยู่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยก็ไม่ต้องสนใจคำพูดนะครับ ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวนนะครับ ถ้ามีคำพูดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคไปเล่นเลยครับ มีเสียงรบกวนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกซองนะครับ ลูกซองนี้ยิงทีละสองนัดนะครับ ลูกซองครับเบลลี่ เอ็ม ซี ที่พี่เต้ใช้ยิงแตงโมนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ เปลี่ยนปืนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ การเล่นเกมซอมบี้นะครับ อี พี ที่ห้านะครับ อี พี จบ หรือว่าตอนจบนะครับ อี พี สุดท้ายนะครับ ก็คือ อี พี นี้นะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นไงสนุกไหมครับ เอาชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมอยากจะทำอยากให้ผมทำทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ อาจจะมีคำไม่สุภาพ บางประการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับ รับชมคลิปนี้ด้วยความเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ดีม Dream Channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ